อยากเห็นกายทิพย์ให้ทำตามนี้ วิธีดูกายทิพย์ศาสตร์ของหลวงปู่ดู่ กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นการดูกายทิพย์และวิธีการทรงจักรพรรดิร่างกาย ที่เราใช้ในการดำเนินชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ เป็นแค่ธาตุสี่ที่รวมตัวกันขึ้นมาประกอบเป็นสิ่งที่โลกเรียกว่าเรา แต่แท้ที่จริงแล้วนี่ไม่ใช่ เราไม่มีส่วนไหนในร่างกายอันเน่าเหม็น สกปรกนี้ที่เป็นเราแม้แต่อย่างเดียวทุกอย่างกำลังแก่ตัวลงตามกาลและเวลา และในไม่ช้าจะสลายตัวคืนสู่ธรรมชาติไปในที่สุด กายทิพย์คือรูปและนามที่ประกอบขึ้นจากจิต และมีความเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอารมณ์ของจิต กายทิพย์คือกายที่ซ่อนอยู่ในกายเน่าๆกายนี้ กายเน่าๆกายนี้ กายทิพย์ซ่อนอยู่เพียงเปลือกเท่านั้น ทุกวันนี้เราเหมือนตัวทากที่อาศัยอยู่ในเปลือกซึ่งเปลือกนี้แลเป็นสิ่งสำคัญที่จะดำรงอยู่ในภพมนุษย์ได้ เมื่อเปลือกแตกไปจิตกายทิพย์นี้ ก็ไม่อาจจะอยู่ในภพมนุษย์ได้อีกต่อไป ซึ่งเป็นที่ที่เราเอาร่างกายเนื้อมารับใช้กรรม หรือมาสร้างบุญบารมีปฏิบัติ ต่อไปนี้จะลงลึกถึงในส่วนของกายทิพย์ ซึ่งเป็นรูปและนามที่ประกอบขึ้นถูกตกแต่งจากอำนาจกรรม ใครจะใหญ่เกินกรรมและสภาพจิตใจที่ส่งผลต่อกายทิพย์โดยตรงว่าจะมีรูปร่างเช่นใด กำหนดดูกายทิพย์ หากกำหนดดูทำใจให้สบายสบาย อธิษฐานขอกำลังหลวงปู่ ขอดูเพื่อศึกษา แล้วกำหนดจับอารมณ์แรกจิต จะเห็นถึงกายทิพย์ที่ซ่อนอยู่ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องเกรงว่าใจสบาย ส่งอารมณ์กระแสหลวงปู่ ที่ไหลผ่านไปสู่จิตเราให้มีกำลัง แล้วน้อมไปอารมณ์คล้ายการนึก แล้วเห็น แต่ไม่ใช่อุปทาน ขอแค่สบายใจและอาราธนากำลังหลวงปู่มาก่อน กำหนดทุกครั้ง แล้วไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย ให้มีความกล้านึก กำหนดไป หลวงตาเมตตาสอนว่า อุปทานต่างๆของหลวงปู่ท่าน คุมปิดให้หมด เราไม่ต้องกังวล นิมิตที่เห็นนั้นจริงทุกประการ ซึ่งหลักการนี้ยังคงใช้ได้กับการกำหนดดูภพภูมิด้วย และที่สำคัญที่สุด และเป็นพื้นฐานของหัวใจที่สำคัญที่สุดของวิชาโปรดโลกทั้งหมดคือ พรหมวิหาร ซึ่งหลักการง่ายๆไม่มีอะไรมาก หลวงตาสอนว่าทุกคนไม่เกลียดใคร ไว้ใจบางคน ซึ่งแปลถึงว่าเราไม่มีอคติใดๆกับใคร ทุกคนนั้นโดยไม่มีสิ่งใดแฝง แต่ในทางเดียวกัน เป็นการเมตตาอย่างมีปัญญา ทั้งนี้ในการส่งอารมณ์ของหลวงปู่ ในการน้อมไปดูนั้น การกำผงจักรพรรดิจะช่วยได้มากสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆ ที่อำนาจจิตยังทรงกำลังของหลวงปู่ได้ไม่นิ่ง พ่อหลวงปู่ดูเป็นพระมหาบรมโพธิสัตว์เจ้า บารมี รวมทั้งก่อนและหลัง รับพยากรณ์ถึง แปดสิบ อสงไขย กับเศษแสนมหากัป และสร้างบารมีพิเศษด้านกำลังจักรพรรดิ และเป็นผู้ที่จักมาตรัสรู้ เป็นพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตกาลอีกประมาณล้านปี มนุษย์ขอจงมั่นใจในกำลังและเมตตาท่านเถิด คำแนะนำอย่าทิ้งการปฏิบัติภาวนาตลอดชีวิต จนกว่าลมหายใจจะหมดไป ประเภทของกายทิพย์หนึ่ง กายสัตว์นรก เป็นกายทิพย์ที่จะปรากฏกับผู้ที่มีอำนาจจิตอยู่ในกิเลสอย่างเข้มข้นมีจิตใจที่เร่าร้อนไม่สงบวุ่นวาย มีความคิดที่น้อมไปสู่อกุศล กายสัตว์นรกยังจำแนกออกไปตามอบายทั้งชั้นต่างๆ เช่น หรือนรกชั้นต่างๆ ซึ่งความน่าเกลียดน่ากลัวของกายทิพย์เหล่านี้ ก็แตกต่างกันออกไปตามชั้นของสภาวะจิต ที่อยู่ในอารมณ์แห่งบาปเพียงใด เมื่อเราสามารถที่จะกำหนดดูกายทิพย์เหล่านี้ได้ เมื่อเราเห็นกายสัตว์นรก เราก็สามารถน้อมกระแสดูต่อไป ได้ว่าเมื่อเขาตายไปแล้ว จะตกนรกชั้นใด แต่ในทางกลับกัน แทนที่จะปล่อยให้เขาตกนรก เราก็สัพเพครอบวิมานให้ เพื่อปรับพื้นฐานจิตใจเขาให้ดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อครอบวิมานกำลังบารมีบุญในตัวนี้จะไหลเข้าสู่กายทิพย์เขา ทำให้เขาจะมีโอกาสที่จะดีขึ้นเรื่อยๆได้ หากไม่พ้นวิสัยกายทิพย์ก็อาจจะรอดนรกได้ในที่สุด สอง กายในสัตว์ เมื่อพูดถึงในเรื่องของกายในสัตว์ของคนส่วนใหญ่ คงนึกถึงกันว่าจะมีลักษณะเหมือนสัตว์ชนิดนั้นๆ เช่น เมื่อสุนัขตายก็จะมีวิญญาณในรูปร่างลักษณะของสุนัข แต่แท้ที่จริงแล้วหาใช่ไม่ เป็นอย่างนั้นเลย สุนัขที่เราเห็นแท้จริงแล้วกายในมีลักษณะคล้ายกับรูปร่างมนุษย์ที่ขดตัวลงไปคานสี่ขาในร่างของสุนัข และนับว่าเป็นความทรมานอย่างยิ่งของสัตว์ พระพุทธเจ้าจึงจัดอบายภูมิชนิดหนึ่ง แต่ทั้งนี้กายทิพย์ที่อยู่ในร่างของสัตว์ก็ยังมีลักษณะความหยาบละเอียดแตกต่างกันไป เช่น หากเห็นสุนัขเรื้อนตามวัดวา พวกนี้ส่วนใหญ่คือสัตว์นรกที่ขึ้นมาชดใช้กรรมต่อในภูมิของสัตว์ ส่วนสุนัขที่เราเห็นกินดีอยู่ดีจะมีกายทิพย์ที่เป็นกลางๆอยู่ ส่วนหากว่าพระโพธิสัตว์ที่มีบุญญาบารมี หรือผู้ที่มีธรรมโดนกรรมวิสัยธรรม ให้ต้องเกิดเป็นสัตว์ เช่น เกิดเป็นช้าง นก จะมีความบริสุทธิ์ของกายทิพย์ที่มากกว่าสัตว์ทั่วไป ทั้งนี้สำหรับพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีเต็มแล้ว จะไม่มีการไปเกิดเป็นสัตว์หรืออบายภูมิใดๆอีกเลย จะขึ้นลงเพียงภูมิมนุษย์กับภูมิเทวดา พรหม สาม กายมนุษย์มีความคล้ายคลึงกันกับร่างกายที่เราครองอยู่ในชาติปัจจุบันมากที่สุด เพราะกรรมตกแต่งกายทิพย์ มนุษย์คือกายที่อยู่ตรงกลางของประเภทกายทิพย์ทั้งหมด โดยกายทิพย์ของมนุษย์โดยทั่วไป สภาวะอารมณ์จะอยู่กลางๆ คาบเกี่ยวระหว่างบาปและบุญขึ้นขึ้นลงลง ไม่ค้านกันมาก แต่ทั้งนี้ก็ยังแตกต่างกันอยู่ ในเรื่องของความหมองคล้ำ หรือความใสของกายทิพย์ สำหรับกายทิพย์มนุษย์ที่หมองคล้ำนั้น เหตุเกิดจากศีลห้าไม่ครบ ยิ่งมากข้อก็ยิ่งหมอง และในสุดท้ายนั้น นำพาไปสู่การที่เป็นกายทิพย์สัตว์นรกในที่สุด ส่วนสำหรับมนุษย์ที่มีศีลห้าเป็นพื้นฐานของกายทิพย์จะมีความละเอียดมากกว่า ยิ่งสภาวะอารมณ์ดีด้วยก็ยิ่งมาก และเข้าใกล้สู่การเป็นกายทิพย์ เทวดาต่อไป กายเทวดา คือผู้ที่สามารถทำสภาวะจิตจนตั้งมั่น อยู่ในบุญตลอดเวลา เป็นปกติมีหิริโอตัปปะ ความละอายในบาปเป็นปกติ มีศีลบริสุทธิ์ และมีอารมณ์เมตตาระดับหนึ่ง แม้แต่จะมีอารมณ์ขุ่นเคืองบ้างในบางครั้ง แต่ก็เบาบางมากและหายไปในทันที และจิตก็จะกลับมาทรงอารมณ์ที่อยู่ในบุญทันที กายทิพย์ตั้งแต่ระดับเทวดาขึ้นไปจะมีเครื่องทรงที่มาจากอำนาจบุญที่เคยกระทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตาอุเบกขา และรวมไปถึงความเข้มข้นของจิตที่ตั้งมั่นในบุญและความละเอียดของจิต ซึ่งจะส่งผลต่อความละเอียดของกายเทวดา ว่าจะสามารถเข้าถึงสวรรค์ชั้นใดได้จากหกชั้น ซึ่งขึ้นอยู่กับบุญบารมีด้วย จึงขึ้นอยู่กับเราที่จะทรงกายเทวดาได้ละเอียดแค่ไหน วิมานของเทวดาเองก็มีความละเอียดประณีตแตกต่างกัน ตามกำลังบุญของเจ้าของวิมานนั้นๆ กายพรหมมีความคล้ายคลึงกับกายทิพย์ เทวดาจะมีความละเอียดมาก เครื่องทรงจะมีความละเอียดมาก และเบาบางลึกซึ้ง สุขุม การจะทรงกายทิพย์ของพรหมได้จะต้องมีอารมณ์ตั้งมั่น และสมาธิของจิตที่ดีมาก อารมณ์ใส่ใจสบาย อย่างที่สุดและมีพรหมวิหารเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขาอย่างเข้มข้นครบถ้วน ซึ่งเป็นพรหมวิหารหมายตรงตามชื่ออยู่แล้ว จิตพรหมลูกฝักไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมาก เป็นเรื่องของคนที่เล่นญาณสมาบัติขั้นสูงสูงกัน พบมากในฤาษีและผู้ที่ปฏิบัติบางสายที่เข้าใจผิดขั้นสุดท้ายว่านี่คือนิพพาน สภาวะนี้จิตจะได้รูปเงา ไร้ร่าง เมื่อตายไปจะติดแหงกอยู่ที่รูปพรหมสี่ ไปไหนไม่ได้ นิ่งอยู่อย่างนั้นไป ไม่ได้จนกว่าจะหมดกำลัง พอหมดหากมีบาปที่เคยทำเผลอๆดิ่งลงตกนรกต่อ ภูมินี้ให้อธิษฐานไว้เลย ว่านับตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้านิพพาน เราขอปิดอรูปพรหมอย่างเด็ดขาด รวมถึงอบายภูมิสี่ แต่อธิษฐานอย่างนี้ก็ต้องปฏิบัติด้วย ต้องทำด้วย ไม่งั้นไม่มีประโยชน์อะไร กายทิพย์ของอริยเจ้ามีเครื่องทรงที่ใสคล้ายแก้ว มีความบริสุทธิ์และละเอียดสูงสุด ยิ่งตัดกิเลสมากข้อเท่าใด ยิ่งใกล้ความเป็นพระอรหันต์เพียงเท่านั้น ไล่ไปตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกิทามี พระอนาคามี กายทิพย์ รวมถึงเครื่องทรงที่ใสเป็นแก้วมากขึ้นเท่านั้น ส่วนถ้าถึงกายทิพย์พระอรหันต์นั้น กายจะใสบริสุทธิ์หมดจด เป็นแก้ว เป็นสภาวะกายทิพย์ที่อยู่เหนืออำนาจของโลกสมมุติใดๆ และเมื่อละสังขารไปแล้วจะเข้าสู่แดนพระนิพพานวิมานเป็นแก้ว กายทิพย์ก็จะเป็นกายทิพย์พระวิสุทธิเทพปลูกปรากกาย พระอริยเจ้านอกจากจะเป็นแบบมีเครื่องทรง โดยส่วนใหญ่ก็จะพบว่า อยู่ในลักษณะพระสงฆ์ได้ด้วย คือกายทิพย์ห่มบวช และพระเลยก็อยู่ในความประสงค์ของพระอริยองค์นั้นๆ แต่ส่วนมากครูบาอาจารย์ที่เป็นพระ เวลาที่ท่านโปรดใคร ท่านจะไปในรูปลักษณ์พระส่วนใหญ่ กายทิพย์พระวิสุทธิเทพที่ประทับที่พระนิพพาน เครื่องทรงแตกต่างกันตามสาวกภูมิ ปัจเจกภูมิ พุทธภูมิ แต่ความบริสุทธิ์เหมือนกัน วิมานที่พระนิพพานก็แตกต่างกันตามสาวกภูมิ ปัจเจกภูมิ พุทธภูมิ สภาวะนิพพานทุกอย่างเป็นแก้วบริสุทธิ์ ลักษณะเหมือนเพชรประกายพฤกษ์ เมื่อต้องแสงแดดเป็นแดนทิพย์ และสภาวะทิพย์พิเศษที่อยู่นอกเหนือจากอำนาจใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช่อนัตตา ไม่ใช่อนัตตา ไม่ใช่ ศูนย์วิมุตติโลกเหนือโลก เฉพาะผู้เข้าถึงจักเข้าถึงอารมณ์นี้อย่างท่องแท้ ปุถุชนทั่วไปก็ฟังเอาตามที่เข้าถึง แต่ทั้งนี้พระวิสุทธิเทพ หากท่านจะโปรดใครหรือใครกำหนดไปหาท่าน ท่านก็จะแสดงเป็นรูปลักษณ์พระพุทธเจ้าห่มจีวร หากพระพุทธวิสุทธิเทพพุทธภูมิ หรือเป็นรูปลักษณ์พระสงฆ์ หากเป็นพระวิสุทธิสาวกภูมิ เรื่องวิมานนี้ก็นิยามได้ว่า พลังงานนั้นต้องมีทั้งรูปและนามจึงจะทรงตัวอยู่ได้ วิมานแต่ละแบบที่จะครองกายทิพย์ณสวรรค์ แต่ละชั้นนั้นก็เหมือนกัน ภาชนะรองรับสภาวะจิตกำลังนั้นๆ เป็นทั้งรูปและนามเกาะกันอยู่ แต่อย่างนั้นเป็นแบบสมมุติ วิมานแก้วที่พระนิพพานนั้นก็เหมือนภาชนะรองรับสภาวะธรรมที่เป็นที่สุด แล้วมีทั้งรูปและนาม พระประกอบกัน แต่เป็นรูปธรรมแบบวิมุตติ และสุดท้ายจริงๆแล้ว รูปนามแบบวิมุตตินี้ก็คือไม่มีอะไรนิพพานคือนิพพาน สภาวะอันปราศจากทุกข์แต่ไม่สูญ ที่สูญไปก็คือกิเลส หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญ รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาประการ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ